และตอนนี้นะครับช่อง Donut Dodo ก็มีแฟนเพจ Facebook แล้วนะครับ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้เนาะแนะนำกันได้เนาะก็ฝากกดถูกใจนะครับ กดติดตามเพจด้วยนะครับผมก็นี่ก็ขอให้เพื่อนๆรับชมคลิปอย่างสนุกสนานนะครับผม
กราบสวัสดีเพื่อนๆและน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Donut Dodo แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Ark survival evolved Mobile กันอีกครั้งแล้วนะครับผมแล้ววันนี้นะฮะผมก็จะมาพาเพื่อนๆนะ มาทำปืนนะครับผมแล้วดินปืนเนาะแล้วก็ศูนย์ปืนกันนะครับผมแล้วเราก็จะนั่งเรือนะครับเนี่ยเห็นไหมเห็นเรือที่ผมสร้างไหมจะนั่งเรือนะไปป่าเรดวูดเพื่อไปทำภารกิจนะครับกำจัดเทเลเบิร์ดเพื่อเอาดาบเอ็กคาลิเบอร์ที่มี damage ที่รุนแรงนะครับ มาเป็นของเราให้ได้นะครับผมต้องบอกเลยว่ามันเป็นดาบฟ้านะโอ้โหบอกเลยว่าดาบนี้ สุดจริง โอเคครับผม ตอนนี้นะครับคือผมได้ทำการแบบเนาะทำลูกกระสุนทำอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าผมยังไม่ได้ craft ปืน แล้วก็ยังไม่ได้ craft ไรเฟิลนะครับผมจะเอาไรเฟิลไปด้วยลูกซองไปด้วยเนาะลูกซองนี่ผมจะใช้เป็นลูกซองคู่ไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพอมีลูกซองไอ้แบบยาวมาเดี๋ยวค่อยใช้ แล้วอีกอันนึงก็คือกล้องส่องทางไกลที่ไว้ติดปืนเนาะโอเคผมจะมาสาธิตวิธีการทำดินปืนครับอันดับแรกนะครับเราต้องใช้นะ flint นะครับกับ stone ครับมา craft ให้มันเป็น ให้มันเป็นเนี่ยครับให้มันเป็น spark powder เนาะ เนี่ยสีส้มๆเนี่ยพอเรา craft พวกนี้แล้วปุ๊บเราก็ต้องใช้ถ่านนะครับที่เราเอาไม้เอา wood เนี่ยไปเผากับไฟนะครับเราจะได้มาเป็นถ่านเนาะแล้วเราก็ craft เป็นดินปืน พอเราได้ดินปืนแล้วเนี่ย โอเคพอเราได้ดินปืนแล้วเราก็เอาไปใส่โต๊ะ smithy นะครับแต่ว่าเราต้องเรียน skill มาก่อนนะไม่งั้นถ้าเราไม่เรียน skill มาเราจะไม่สามารถ craft ได้อันนี้เป็นกระสุนปืนลูกน่าจะเป็นลูกโม่นะกระสุนปืนลูกโม่วิธีการ craft กระสุนปืนลูกซองครับต้อง ทำลูกโม่ก่อนนะครับเพื่อให้มันเป็นได้เป็นลูกซองเนาะ โอเคตอนนี้ผมก็เตรียมของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เนาะเห็นไหมว่ามันจะมีขึ้นเราก็สามารถ craft ออกมาได้เลยนะครับมันจะมีบอกนะครับว่ามันต้องการอะไรบ้าง แล้วของพวกนี้ก็หาได้ไม่ยากครับหาได้รอบตัวเนาะเนี่ยผมก็ฟาร์มเวลจากวิธีการทำไอ้พวกดินปืนนี่แหละ โอ้โหอย่างหนัก ตัวหนักเดี๋ยวผมเอาของไปฝาก raptor ก่อนนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะฮะนั่งเรือนะครับไปกับเจ้า raptor ด้วยกันเนาะไปป่าเรดวูดกันเลยให้ผมไปคนเดียวคงจะไม่ไหวนะครับต้องให้เจ้าบลูนะฮะผมเจ้าบลูลูกชายเนี่ยพาไปเนี่ยผมไม่งั้นนะถ้าเราเกิดเราไปคนเดียวนะตายยังไงก็ตายนะฮะ โอเค เดี๋ยวเอาของฝากของไว้ที่เจ้าบูโอ้โหอะไรเนี่ยมันเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับผม ก็คือพาเจ้าบูนะครับไปเก็บเวลมาเนาะป่าข้างๆโอ้โหมันมากเดือดมากนะครับผม เดี๋ยวเอาเนื้อมาก่อน ทิ้งตรงพวกนี้ทิ้งเลย โอเค เดี๋ยวผมว่าผมจะไปฟาร์มผมไปทำหน้าไม้ด้วยนะเพราะกลัวว่าเดี๋ยวธนูมันจะพังเหมือนครั้งที่จับคาโน่เนาะ ตอนจับคาโน่นะบอกเลยโอ้โห ธนูพังวิ่งไล่จับกันมันเลยอ่ะ แต่ก็บางทีก็อยากจะลงดันให้น้องๆดูบ้างเนาะแต่ว่าต้องขอโทษด้วยนะครับมันลงดันไม่ได้จริงๆอ่ะเซิร์ฟมันไอเซิร์ฟเก่านะครับผมไอ save เก่าดิ save เก่าผมมันรีไปแล้วอ่ะโดนผมเป็นคนกดผิดเองแหละผมไปลบมันเองเว้ย ผมไม่สามารถไปลงได้แล้วเดี๋ยวผมจะรีบนะครับผมจะรีบเก็บเวลเนาะเก็บเวล save นี้ให้ไวที่สุดนะครับแล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะไปลงดันด้วยเนาะคนไหนที่แบบให้อยากให้ลงดันเนาะ โอเคแต่ตอนนี้ก็ รู้สึกซีซั่น2นี้ผมจะแบบพาเพื่อนๆนะทำของซะส่วนใหญ่เนาะทำของทำ quest ซะส่วนใหญ่เพราะว่า EP ที่แล้วไอซีซั่นที่แล้วเนี่ยจับสัตว์อย่างเดียวซีซั่นนี้ก็จะจับไปด้วยแล้วก็ทำ quest แล้วก็ทำของไปด้วยนะครับผมเนาะก็จะมีแบบรายละเอียดอะไรเยอะแยะขึ้นมากเนาะ โอเค เอ๊ะผมจะทำไอ้อะไรนะ นี่ โอเคหน้าไม้นะฮะ ครับหน้าไม้นะครับผม แล้วกระสุนเนี่ยมันต้องใช้เหล็กด้วยนะอย่าลืมนะครับกระสุนต้องใช้เหล็ก ทุกอันนะครับทุกอันจะใช้เหล็กทุกอันเลยจะใช้ไอรอนทุกอันเลย โอเคก็เดี๋ยวตรวจสอบของก่อนโอเคอันนี้ธนูยาสลบ ไปพร้อมแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมค่อนข้างพร้อมละ เตรียมของเรียบร้อยนะครับอาหารการกินเรียบร้อยครับผมน้องน้ำไปบู เดี๋ยวจะพาเพื่อนนะไปชมเรือผมกันนะ เรือผมนี่แบบ อย่างแจ่ม เห <laughs> มือนบ้านหลังที่2เลยนะอาจจะไม่แบบไม่ดูสวยมากแต่ว่าอยู่สะดวกสบายครับผมสามารถพักได้ที่ไหนก็ได้ เป็นไงอ๋อ โอ้โหเป็นไงเพื่อนๆนี่ก็เป็นพวกตู้เนาะ เดี๋ยว stop แล้วก็เจ้าบลูก็สามารถเข้ามาอยู่ในนี้ได้นะครับผม อย่าว่าแต่เจ้าบลูเลยคากิก็เข้ามาอยู่ได้นะฮะ คากิเนี่ยมันตัวใหญ่หน่อยแต่ผมยังไม่มีอานขี่คากิอะสิ เพื่อนๆมาดูใหม่นี่คงงงใช่ไหมคากิคืออะไรก็คือคาโนทอรัสนั่นเองที่ไปจับมา EP ที่แล้วนะฮะ แต่รู้สึกว่าไอสาหร่ายน่าจะขึ้นมาไม่ได้แต่ก็ยังไม่รู้จากสาหร่ายอีกก็คือเจ้าไทรเซราทอปตัวเมื่อกี้นั่นแหละครับ <laughs> โอเค ตอนนี้นะครับผมก็ โอ้ย EP ไอซีซั่นที่แล้วผมไม่เคยขี่เรือเลยเนาะ ซีซั่นนี้มาขี่เรือครับผม มา โอเคตอนนี้ผมก็ทิ้งตรงกลางไว้หน่อยเนาะเพราะตรงกลางเนี่ยผมเอาไว้สำหรับอะไรอะเอาไว้สำหรับ ขับเรือเนาะเป็นไงมีชั้น2ด้วยชั้น2นี่ก็ไว้ทำอาหารทำนู่นทำนี่นะฮะ ชั้นแรกก็ไว้ป้องกันตัวเดี๋ยวผมคงต้องเปลี่ยนเป็นหินเนาะเปลี่ยนเป็นหินน่าจะสะดวกสบายยิ่งขึ้นเนาะมันจะได้ไม่พังไงเจอแบบ จับพลัดจับผลูเจอสไปโนนี่งานเข้าเลยนะฮะ ฮะ เปิดกล่อง เดี๋ยวเอาของฝากไว้ก่อนตัวผมมันค่อนข้างหนักนะ โอเคครับผมนี่ ส่วนประตูเนี่ยผมจะทำใหญ่หน่อยเนาะเผื่อไดโนเสาร์จะได้เข้ามาได้ โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเนาะเพราะว่าคิดว่าน่าจะเจอแต่ทะเลโอเคไป ตอนนี้นะครับ ก็มานะฮะข้างหน้าก็จะเป็นป่าเรดวูดเนาะ ก็แค่แล่นเรือไปตรงๆอีกหน่อยนะครับผมก็จะถึงป่าเรดวูดแล้วนะครับป่าเนี่ยสัตว์ดุร้ายค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็ไดโนเสาร์เยอะมากครับผม ก็ พยายามนะครับตอนแรกผมก็กะว่าถ้าเกิดเอาเจ้าแรปเตอร์วิ่งตรงมาเลยมันก็แบบค่อนข้างวุ่นวายหน่อยเนาะแต่ถ้าเกิดมาทางเรือก็จะสะดวก กว่าเดิมนิดนึงเอา เฮ้ย ไอ อยู่ดีไออะไรนะไทรเซราทอปมันมาว่ายน้ำเล่นเพื่อนๆ <laughs> สงสัยจะร้อนนะครับช่วงนี้อากาศร้อนเนาะหรือเปล่าแต่ว่าผมรู้สึกว่าตอนเช้าก็มีอากาศเย็นๆมั่งนะ โอเคครับผมป่ะเดี๋ยวเราเดินหน้าไปเลย ตรงเข้าไปตรงเข้าไป <laughs> จะได้ทีท็อปสงสัยจะร้อน ตรงไปตรงไปตรงไป แหมมันก็แต่ว่ามันก็จะค่อนข้างที่จะแบบมองทางไม่ค่อยเห็นเนาะแต่ว่ามันก็สะดวกสบายดีเหมือนมีบ้านเคลื่อนที่อ้าวเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหงานเข้าแล้วมั้งเนี่ย จะผ่านไปได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวขึ้นไปดูก่อน ไป โอ้ตาย โอ้ยแบบนี้ผ่านไม่ได้แน่เลยเพื่อนๆ สงสัยต้องอ้อมว่ะ เดี๋ยวผมขอดูแผนที่ก่อนนะครับเราสามารถไปเส้นทางอื่นได้ไหม มันต้องอ้อมไปทางขวาปะ เนาะ น่าจะต้องไปจุดเนี้ยแต่จุดนั้นมันเข้าไปไม่ค่อยได้ไงเพราะว่าต้นไม้มันเยอะนะ ต้นไม้มันเยอะมากเลยอะ ยากนะครับที่จะเข้าไปถึงก็คงต้องจอดแล้วก็เดินข้ามไอ้นี่ไปหน่อย โอเคไปกันเถอะป่ะ ทำไมผมได้ยินเสียงเหมือนแบบมีตัวอะไรตีกันอยู่ เอ้าไอ้บูมไปไหนเนี่ย บลู เฮ้ยเดี๋ยวนะบูมหายไปไหนก็ยังอยู่นึกว่าตายยังอยู่ดิเดี๋ยว เฮ้ยหรือว่ามันโดนโอ้เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างวะเนี่ยมันตกน้ำเหรอไอ้บูมันตกน้ำเหรอเดี๋ยวดูก่อน ไหนโอ้โห ไอ้บูโอ้โหโอ้ยโอ้ยเยอะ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 โอ้โหโอ้โหเป็นฝูงเลยโอ้โห แล้วเอ็งกระโดดลงมาทำไมวะเนี่ยโอ้โห โอ้โห เกือบตายแล้วไม่เองโอ้โหดูเลือด ถึงจะลดไม่เยอะนะโดนกัดไปเรื่อยๆนี่ก็ตายได้เลยนะ แม่มันซนจริงๆเลยบอกว่าอย่าหนีแอบมาเล่นน้ำไม่หนีนี่ ดื้อจริงๆเลย โอ้โห เฮ้ยไอ้ raptor ยิงเดี๋ยวผมจะยิง raptor ตรงนั้นเนี่ยมันมาขัดขวางเรา เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรวะเอ้างู โอ้เอ้า โอ้โหค่าสลบขึ้นเยอะมากเลยนะครับตอนนี้โอ้ย โอ้ยค่าสลบขึ้นไม่หยุดเลยไม่หยุดเลย โอ้โห หลับ โอ้ เดี๋ยวเราต้องฝากให้ลูกดูแลก่อนนะครับผม เนาะเดี๋ยวผมเร่ง speed แล้วกันน่าจะนาน <laughs> ผมรู้สึกเหมือนเมื่อกี้มีการบวกกันเกิดขึ้นนะครับผม เอ้ย เรียบร้อย ฟื้นสักที โอ้โห นานเลยนะผม เกือบนาที2 นาทีเนี่ยกว่าจะฟื้นนี่ถ้าไม่เร่ง speed คลิปนี่คือ โอ้โห คลิปนี่คือแบบยาวยาวน่าดู โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เอาเรือนะฮะไปจอดดีๆเนาะ แล้วเดี๋ยวก็รอ <laughs> มันมืดแล้ว เดี๋ยวต้องรอให้มันเช้าก่อน พอเราเช้าเสร็จแล้วเราค่อยเดินทางเนาะไปป่าเรดวูดเพื่อที่จะไปทำภารกิจนะครับกำจัด อะไรอ่ะกำจัดเจ้า เทเลเบิร์ดนะครับผมเพื่อเอาดาบเอ็กคาลิเบอร์นะ โอเค โอ้ยไอปลาเมื่อกี้มันกัดไอ้บูใช่ไหม
I believe I can fly.
ปลาปิรันย่าบินได้ นี่ไงสมหน้ามันฮะมันบังอาจมาลุมกัดลูกเรานะ เฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยวโอ้สไปโนเท่าไหร่น่ะ อุ้ย170โอ้ถ้ามันบุกมานี่คือบ้านเราพังแน่เลยครับผมเรือเราพังแน่ โอเคเดี๋ยวเอาเนื้องูกลับเข้าไป <laughs> โอเคครับผม งั้นเดี๋ยวเราพักนะฮะแล้วเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปไปตอนช่วงเช้าเลยแล้วกันเนาะ โอเคครับ จากที่นั่งเกงกับไอ้เจ้าสไปโนซอรัสตัวนั้นมานะครับ แล้วมันก็ได้วิ่งไปทางอื่นแล้ว เราก็สบายใจได้เปาะหนึ่งว่า มันจะไม่มาทำลายนะฮะเรือของเรานะครับผม โอเค ก็นี่ครับรับ quest เทเลเบิร์ดเลยเนาะ บางคนถ้าเกิดยังไม่ขึ้นแล้วมันขึ้นล็อกแบบนี้นะครับ ลองสังเกตดูเรากดไปที่ start นะครับผม กดที่ชื่อ quest แล้วกดไปที่ start เห็นไหมมันให้เราทำอะไร อย่างเจ้าเทเลเบิร์ดเนี่ยมันให้เราเรียนรู้การทำดาบนะครับ เรียนรู้การทำดาบปั๊บเรากดไปสตาร์ทปั๊บเข้าไป ปึ๊บ โอเค แล้วคำสั่งต่อไปข้างบนนะครับ คือมันให้เรา เห็นไหมทางขวามือบนเนี่ย มันให้เราชักดาบออกมาเนาะ มันให้เราชักดาบออกมานะครับผม quest มันถึงจะสำเร็จไปอีกต่อหนึ่ง ปิรันย่านี่มันมาขยันกัดเราจริงๆเลยนะ มันไม่จบไม่สิ้นไม่ คือมันไม่หมดสักทีเว้ยเฮ้ยปิรันย่าเนี่ยฮะ มาดิมาดิ เอ้ามีงู เอาอย่างนี้ก็ต้องเข้ากับเพลงแล้วล่ะ
ขอเพลงที่มีงูออกมาหน่อย
นี่มาดิมันช่างเข้ากับเพลงจริงๆ มันช่างเข้ากับเพลงจริงๆ มึงก็ช่างเอาเพลงมาใส่จริงๆ โอ้โห โอเค แม่มันเลยนะ <laughs> โอเคครับผมก็ ของไม่จำเป็นนะเราก็ทิ้งไป ไอของที่จำเป็นเราก็เอาไว้ โอเค เดี๋ยวเรามุ่งหน้าเข้าสู่ป่าไอเรดวูดเลยนะครับผมไป ฮะ โอ้โหแถวนี้นะครับมันมีปิงด้วยนะเพื่อนๆระวังนะโดนปิงดูดเลือดนะ ที่พื้นนี่ก็พวกปิรันย่าพวกจระเข้ดูโดนอะไรกัดงูแน่งูมาฉกแน่เลย มีพวกไอ้คาโปชูคัสด้วยนะแล้วก็ไอ้สตาซาโคด้วยนะผมระวังด้วย นั่นไงพูดถึงซาโคมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคแต่ก่อนหน้านี้ผมบอกว่าอะไรนะ quest มันต้องให้ชักดาบใช่ไหม มันต้องให้ชักดาบขึ้นมาก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราถึงจะ quest มันถึงจะดำเนินต่อได้ใช่ไหม sword มันให้เอาดาบออกมา โอเคเดี๋ยวเรา ชักดาบออกมาเลยครับ ปั๊บ เรียบร้อยเห็นไหมฮะขวามือบนนะสำเร็จแล้วทีนี้มันก็จะมีวงให้แล้วนะมันก็จะประมาณว่าเดี๋ยวมันก็จะ ให้เราไปหานะครับเจ้า เทเลเบิร์ดนะครับพอเวลาเราใกล้มันไอ้วงนั้นก็จะกระพริบถี่ขึ้นนะเห็นไหมตอนนี้มันกระพริบแล้วเริ่มกระพริบถี่ละถี่ละ ถี่เห็นไหม โอ้แถวนี้มีสัตว์ดุร้ายไหมเอ้ยคาโน่คาโน่คาโน่เวล30โอ้ ก็ไม่โหดเท่าไหร่นะฮะ โอเคครับเราก็ ไปหาเจ้าเทเลเบิร์ดก่อนนั่นใช่ปะ ใช่ปะมีไหมไม่ใช่เว้ย มันอยู่ตรงไหนวะมาโอเคโอเคตอนนี้มันเริ่มกระพริบแรงขึ้น แรงขึ้นแล้วแรงขึ้นแล้วแรงขึ้นแล้วแสดงว่าอยู่แถวไหนนี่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 โอ้โหเป็นฝูง โอเคครับโอเคครับบวกครับบวกครับบวกบวก3ตัวเลยอุ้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 ยโอ้มันบอกให้เราฆ่า3ตัวนะหมาดิเหยียบไป งับงับงับโอ้โหมี4ตัวแล้วโอ้โหมาเป็นฝูงสู้ๆลูกสู้ๆสู้ๆไอ้บูสู้ๆบู นี่เหยียบโอ้ยเหยียบไม่ได้มันเหยียบไปแล้วไอ้ตัวนี้เอาวิ่งอ๋อยังไงยังไงโอ้ได้ดาบเรียบร้อยแล้วครับผมโอเค เราได้ดาบแล้วเราได้ดาบแล้วเราได้ดาบแล้วได้ดาบแล้วอุ้ยเหยียบไม่ตายมันไม่โดนนะครับผมเมื่อกี้เหมือนเราจะเหยียบมันไปแล้วรอบหนึ่ง ลูกซองเป่าเลยเป่าไปเลยนี่ โอ้โหเพื่อนๆแล้วตอนนี้นะครับผมก็ได้ดาบแล้วนะ มันต้องอย่างนี้สิ โอเคดู damage โอ้โห600กว่าเลยนะ ดาบนี้มันค่อนข้างแรงมากเลยนะผมมาเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลย ว่าดาบมันจะแรงขนาดไหนนะครับผม นี่เดี๋ยวตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น เดี๋ยวหาที่ลองดาบก่อนฮะ มานี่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  โอเคโอเคเดี๋ยวเรา เอาดาบเก็บไปก่อนครับตัวผมมันค่อนข้างหนักนะเอาดาบไอ้นี่เก็บไว้ก่อนดาบที่ว่าเราใช้มาเก็บไว้ก่อนกระสุนด้วย มันหนักนะครับผมตัวนี้ มันหนักมากเลยนะตัวผมเนี่ย ไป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 มาเดี๋ยวเราลองดาบเลยนะครับผม Excalibur นะครับสีฟ้านะครับ damage 600กว่า เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ทำ quest นะครับมาทำได้นะ มาทำ quest นี้ได้นะครับผม มันให้ดาบเราแรงนะ นี่จะบอกอย่างเดียวคงไม่รู้ต้องลองใช่ไหมครับผมโอเคตัวนั้นหูเลือด 3,400 อโลซอรัสเวล170นะครับผมเลือด 3,400 ดูซิว่าดาบ Excalibur เราจะสามารถ จัดการมันได้ไหมนะครับผมเดี๋ยวผมจะขี่เจ้า ไอ้นี่ไปด้วยนะฮะขี่เจ้าบลูไปด้วยนะครับผมแล้วก็ฟันมันเลยหัวมันเลยมาดิมาดิ มาดิมามานี่มานี่ หนีไปไหน มันมาแล้วมาแล้วมาแล้วมามาดิพึบ โอ้โห เกือบ 2,000 กว่า ฟันทีเดียวเกือบ 2,000 กว่าเลยนะเพื่อนๆโอ้โห damage ดาบอย่างแรง โอ้โหแรงมากเลยมามานี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้โหบอกเลยเนี่ยบอกว่าดาบนี้แรงมากแรงมากแรงมาก โคตรแรง แต่ห้ามเอาไปฟันตะขาบเด็ดขาดเลยนะเพื่อนๆไปฟันตะขาบนี่คือเราตายเองนะบอกก่อน <laughs> เพื่อไตคู่มันสะท้อน damage นะครับผมระวังกันด้วย โอเคก็ตอนนี้เราก็ มีดาบแล้วนะ มีดาบเอ็กคาลิเบอร์แล้วนะครับผม โอ้สุดยอดนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปลองอีกนิดหน่อย เนาะไปลองกับพวกอะไรดี เดี๋ยวผมหาเหยื่อก่อนนะครับผมเหยื่อแถวๆนี้เนาะ โอ้โอ้ อยู่ดีก็มีต้นไม้มาเกิดนะครับผมตรงนี้ เดี๋ยวหาเหยื่อที่มันแลดูแบบสมน้ำสมเนื้อหน่อยนะครับผม เอากระตุกเอา อยู่ดีก็กระตุก ไปครับผมริมหาดเนี่ยมันชอบมีแบบตัวดุร้ายเยอะๆนะ ไหนมาเจอฝูงเทอเร่อเบิร์ดมานี่ มาเข้ามาเข้ามา เข้ามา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  เข้ามาเรียบร้อยครับผมหมด หมดหมดเลยเกลี้ยง อ๋อ เกลี้ยงเลยนะครับผม ก็เดี๋ยว EP หน้านะครับก็เดี๋ยวจะต่อจากความเดิมนี้ไปเลยเนาะ ส่วน EP นี้ก็มาทำ quest ก่อนนะครับผม EP หน้าลงพรุ่งนี้เลยนะผมไม่ได้เว้นนะครับผมพรุ่งนี้แล้วก็คือจะลงศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยเนาะลงวันนี้ด้วยแล้วก็พรุ่งนี้แล้วก็วันอาทิตย์ด้วยเลยพร้อมกัน3วันเลยเนาะ โอเค เนาะมันจะได้ไม่ขาดตอน <laughs> ผมว่าผมจะจับตัวอะไรกลับบ้านสักตัว2ตัวละเนี่ยเอาคาโน่เอาคาโน่ คาโน่ คาโน่มาคาโน่มาเอายิงไปโดนหรือเปล่าไม่รู้ คาโน่ไหนเอาหนีมันหนี มันหนีอ่ะ เดี๋ยวนะ ไม่เป็นไรโอเคครับผม เดี๋ยวเอาเนื้อฝากที่เจ้าบูก่อนเพราะว่าเนื้อเยอะอ้าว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 คัมปี้มาจ้องหน้าแบบนี้แสดงว่าอยากมีเหลืองอยากมีเหลืองใช่ไหม เอามา มีเหลืองเหรออยากมีเหลืองเหรอเป็นไงอ๋อยังมีอีกเอ้าคาโน่มาอีกโอ้ พอดีเลยลองดาบคาโน่ด้วยมาดิ 3,000 เหรอ 3,000 เลือด 3,000 เหรอเรียบร้อยครับผม ดาบ โอ้โห สุดยอดครับผมดาบเอ็กคาลิเบอร์ โอ้มันช่าง แจ่มแมวจริงๆเลยนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะ ลงในส่วนที่เหลือนะครับผมเนาะก็คือก็ผมยังไม่ได้ไปจากป่านี้หรอกครับก็คืออัดคลิปไว้ก็คือ 2-3 EP เลยแหละ ประมาณ2 EP ไม่ถึง3โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปหาที่ปิดคลิปนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครเลยและตอนนี้ครับช่อง Donut Dodo ก็มี Facebook Fanpage แล้วนะครับและเพื่อนๆคนไหนอยากจะส่ง fan art นะครับก็ส่งมาได้ในแชทของเพจเลยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอกราบลาเพื่อนๆไปกับการกระโดดใส่เจ้าคาโน่ไปเลยนะครับผมโอ้มาโอ้โกมาดิโอ้บูหวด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  บูหวดมันหวดมันหวดมันโอ้โหบูเราแม่งโหด อูเรามันยังโหดเลยนะ โคตรโหดโอเคครับผม โอเคนะครับก็ต้องจากลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเจอกัน EP หน้าเนาะบ๊ายบายเจอกัน